วันนี้ชมพู่ชนะ 3-1 และ2สาวระดับโลกชมพู่-แป้นไม่ปล่อยจับเซ็นสัญญา ลีกสหรัฐอเมริกาในฤดูกาลหน้า สวัสดีครับทุกคนผมต้นนะครับนักติดตามข่าวกีฬาของเที่ยวรับผู้ชมครับผมอยากจะบอกพี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะครับผมพิการหูไม่ได้ยิน25เป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆเลยครับพูดก็ไม่ได้ตอนนี้พูดได้แล้วแต่ผมพูดไม่ชัดนะครับเวลาคุยกันถึงกันเรา ผมไม่ได้ยินผมใช้ดูอ่านปากเพื่อนทุกคนนะครับโอเคผมพูดไม่ชัดแต่ผู้ชมค่อยๆฟัง นะครับหรือฟังไม่รู้เรื่องปิดเสียงก็ได้ครับมีภาพกีฬาและอ่านข้อความไปด้วยนะครับอย่าลืมฝากกด subscribe กดแชร์คลิปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพิการไม่ได้ยินขอบคุณครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาให้ฟังนะครับ วอลเลย์บอลหญิงลีกอเมริกานะครับ ทีมชมพู่OrlandoValkyriesชนะเวกัสทริลล์ 3-1 เซตนะครับ 25-22 21-25 25-19 และสุดท้ายครับ 25-19 เซตครับ ผู้เล่นชมพู่ทำได้1แต้ม พลวัน แอมชิน42 ครั้งทำให้เพื่อนละทำคะแนนได้ถึง 44 คะแนนนะครับ แมตช์สุดท้ายรอบปกติทีมสาวผลไม่ชนะไป 3-1 ปีนี้ ทีมหรือว่าก้าวกระโดดมากจากอันดับรองป่วยชนะ 8 แพ้ 16 สู้อันดับ 3 ชนะ 18 แพ้ 10 เข้ารอบเล่น ปิดฉากรอบปกติด้วยการทุนชนะไป 3-1 เซตนัดนี้เป็นการแข่งนัดสุดท้ายในรอบปกติและสาวๆออร์แลนโดยังทำผลงานได้ดีต่อเนื่องนะครับความน่าสนใจเกมนี้คือ จะได้ร่วมกับทนายนักกีฬาเก่าของ ออร์แลนโดที่ย้ายทีมไปเมื่อเดือนก่อนนะครับ สองสาวระดับโลกนะครับนักกีฬาไทยชมพู่และแป้งผลงานโดดเด่นและเยี่ยมยอดเลยครับในสนามเวทีระดับโลกสหรัฐอเมริกาจะไม่ปล่อยจับปัญญาเล่นต่อในฤดูกาลหน้า ชมพู่พลวรรณ ปิยนุชแป้นน้อยนะครับสองสาวทีมชาติไทยนะครับเป็นนักกีฬานักวอลเลย์บอลนะครับมืออาชีพระดับโลก ชมพู่และแป้ง2นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยได้รับเชิญให้เข้าร่วมรายการวอลเลย์บอลหญิง อาชีพระดับโลกของอเมริกาครับ โอเคครับคลิปนี้จบแล้วนะครับฟังชอบอ่านติดตามข่าวกีฬาของเที่ยวแบบนี้อย่าลืมฝากกด subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพิการไม่ได้ยินขอบคุณครับไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ